เปลี่ยนจากแบตน้ำกลั่นหรือ lead acid เนี่ยครับเป็นแบตลิเธียมเจ้าของกิจการได้อะไรบ้างไปดูกัน หยุดเสียเวลารอชาร์จทำงานได้ต่อเนื่องลิเธียมชาร์จไวแค่พักก็ชาร์จได้แล้ว พักเที่ยงเนี่ยเสียบชาร์จได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาดูแล maintenance ฟรีนะครับลดค่าแรงลดโอกาสพลาด ไม่ต้องเช็คทุกวันเลย ปลอดภัยกว่า ไม่ต้องกลัวไอกดหรือระเบิดจากเสียงแก๊สเสียงอะไรพวกนี้นะครับผมลิเธียมไม่มีการปล่อยไอระเหย ไม่ต้องห่วงเรื่องการระบายอากาศ ถ้าใช้ lead acid แล้วใช้เป็น 10 10 คันพร้อมกันนะไปอยู่ห้องปิดไม่ได้นะครับมีสิทธิ์นะอายุการใช้งานยาวนานกว่าใช้งานได้หลายปี ก็ไม่แปลกครับ lead acid ซื้อแบตใหม่ประกันกันแค่ปีเดียว บางที 6 เดือนด้วยซ้ำแต่ลิเธียมเอาไปเลย 5 ปี 10,000 ชั่วโมง แรงดันคงที่แรงยกสม่ำเสมอถึงแบตจะเหลือ 30%ก็ยังยกของหนักได้เหมือนเดิมไม่ได้ช้าลงนะฮะแต่ถ้าต่ำกว่า 20 นี้ไม่ควรละ แต่ถ้าแบตพวก lead acid นี้ไปละครับประหยัดพื้นที่เพราะไม่ต้องมีห้องชาร์จนะครับก็คือชาร์จตรงไหนก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ปล่อยความร้อนไม่ได้ปล่อยกลิ่นนะครับผมดูดีมีภาพลักษณ์ทันสมัยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็เสริมหน้าเสริมตาครับผมเสริมภาพลักษณ์เสริมโกดังสร้างความน่าเชื่อถือเนาะคำนวณต้นทุนได้ง่ายไม่ต้องจ่ายจุกจิกระหว่างปีระหว่างเดือนระหว่างวันนะครับผมค่าใช้จ่ายก็นิ่งๆยาวๆไป สามารถเปลี่ยนรถเก่าให้กลายเป็นระบบลิเธียมได้นะครับผมไม่ต้องซื้อรถใหม่ก็อัปเกรดได้อย่างรถ forklift มือ2เนี่ยก็เปลี่ยนจากแบต lead acid เนี่ยเป็นลิเธียมได้ก็แค่วัดน้ำหนักนะครับผมกว้างยาวสูงระบบแอมป์โวลต์เท่าไหร่สุดท้ายแล้วก็ ROI ชัดเจนครับเปลี่ยนครั้งเดียวคืนทุนเร็วแน่นอนเหมาะกับงานที่ใช้รถบ่อยคิดเป็นต้นทุนต่อรอบแล้วคุ้มค่าแน่นอน แต่ถ้าใช้ไม่บ่อยวันละชั่วโมงเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะใช้แบบเดิมของท่านไปดีละถ้าใช้บ่อยเนี่ยคุ้มนะครับคอมเมนต์มาหน่อยครับท่านใดต้องการนะครับผมให้ผมคำนวณให้นะครับเปรียบเทียบต้นทุนว่าท่านใช้กี่ชั่วโมงใช้รถอะไรอยู่เทียบกับแบตตัวใหม่กี่ปีคุ้มทุนแล้วค่าใช้จ่ายประหยัดไปเท่าไหร่ครับผมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ